Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ข้าพเจ้า อภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว Dhammaṃ namassāmi. ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ป ฏิบัติดีแล้ว Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ Namo tassa bhagavato. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Itipi so bhagavā. เพราะเหตุอย่างนี้นี้พระ ผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชชาจรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัตถา เทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวาติ เป็นผู้มีความเจริญ จำแนกธรรม สั่งสอนสัตว์ดังนี้ องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกิเลสมาร บ่มีมนต์มีหมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วยพระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคากันดารชี้ทางบรรเทาทุกข์และชี้สุข เกษมสารชี้ทางพระนฤพานอันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิธจักร สุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจหยามสันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอ ประนดน้อมศิระเกล้าบังคมคุณ สัมพุทธการุณยภาพนั้นนิรันดร สวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอ ง อกาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ และให้ผลได้ ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว Paccattaṃ veditabbo viññūhīti เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ธรรมใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยนต์ และเก้ากับธรรมนฤพาน สมญาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิ์พิเศษสุขใส อีกธรรมต้นทางครรไล นามขนานขานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจคลอง ให้ล่วงลุปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรม เป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยะทิทัง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะ ที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะ ที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเณยโย เป็นผู้ที่ควรรับทักษิณาทา Añjalikaraṇīyo เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ สงฆ์ใดสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จภควันต์ เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบรรลุทางที่อัน ระงับและดับทุกข์ภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราศมัวหมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มิลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกัย และเกิดพิบูลพูนผล สมญาเอารสทศพล มีคุณอนนท์ อเนกจะนับเหนือตรา ข้าขอนบหมู่พระสรา พกทรงคุณานุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัติใส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, Tantejasā bhavatu te jayasiddhi niccaṃ. สมเด็จพระผู้มีพระภาค ผู้เป็นจอมของนักปราชญ์ ทรงชนะพญามารพร้อมด้วยเสนา ซึ่งเนรมิตแขนได้ตั้งพัน มีมือถืออาวุธ ครบทั้งพันมือ ขี่ช้างคีรีเมข ส่งเสียงสนั่นน่ากลัว ด้วยธรรมวิธีมีทานบารมีเป็นต้น ด้วยเดชของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ขอความสำเร็จแห่งชัยชนะจงมีแก่ท่านเป็นนิจเทอญ ปางเมื่อพระองค์ปรมพุทธวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธิ ณ โพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัสสพาหุภา หุวิชาวิชิตคลัง ขี่คีริเมขลาประทัง คชาเหียมกระเฮิมหัน แสงเสงสราวุธประดิษฐ์ กาลคิดจรรราน ปรุงพลพหลพยุหปาน พระสมุทรทนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินราชา พระปราบพหลพยุหมา ระมาเลืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมล ไพบูลย์ ธานาธิธรรมวิธิกูล ชนะน้อมมโนตาม ด้วยเดชะสัจจวจนะ และนามานิองค์สาม ขอจงนิกรพละสยาม ชยสิทธิทุกวาน ถึงแม้จะมีอริวิเศษ พละเดชะเทียมมาร ขอไทยผจญพิชิตพลาน อริแม้นมุนินทร